อ่าท่านผู้ชมไปอีกหนึ่งที่นะฮะสหกรณ์การเกษตรบ้านน้ำเป็นจำกัดอยู่ที่ระยองนะฮะจริงๆของที่เนี่ยสหกรณ์เขาไม่ใหญ่นะเป็นขนาดเล็กนะแต่ว่าการบริหารจัดการยกนิ้วให้เลยนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเขามีเครื่องมือจัดการทางการเงิน
ค่ะ อืม อืม
มีระบบควบคุมภายในที่ดีนะครับเป็นสหกรณ์ที่ได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นระดับภาคปี หกสี่ แล้วก็ได้รับการจัดชั้นผลการประเมินความเข้มแข็งของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรประจำปี หกหก ชั้นหนึ่งนะฮะเพราะว่าสหกรณ์เนี่ยเขามีการนำโปรแกรมระบบบัญชีสหกรณ์แบบครบวงจรเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็นวัตกรรมที่พัฒนาโดยกรมตรวจบัญชีสหกรณ์อันนี้มาเป็นเครื่องมือช่วยนะครับประกอบกับดำเนินการภายใต้โครงการนี้ครับ Think and Do Together ก็ทำงานร่วมกันนะครับบูรณาการเพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่สหกรณ์อย่างยั่งยืนด้วยรายละเอียดเผื่อเป็นแนวทางให้กับสหกรณ์อื่นๆนะครับไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
นางระพีพรกลั่นเนียมรองอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์พร้อมคณะผู้บริหารนำคณะสื่อมวลชนเข้าศึกษาดูงานสหกรณ์การเกษตรบ้านน้ำเป็นจำกัดตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองโดยเป็นสหกรณ์ที่ได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นระดับภาคปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้รับการจัดชั้นผลการประเมินความเข้มแข็งของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชั้นหนึ่งและแม้ว่าจะเป็นสหกรณ์ขนาดเล็กแต่มีการบริหารจัดการทางการเงินและมีระบบควบคุมภายในที่ดีด้วยสหกรณ์มีการนำโปรแกรมระบบบัญชีสหกรณ์ครบวงจรและนวัตกรรมที่พัฒนาโดยกรมตรวจบัญชีสหกรณ์มาเป็นตัวช่วยประกอบกับการดำเนินการภายใต้โครงการ Think and Do Together บูรณาการเพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่สหกรณ์อย่างยั่งยืนได้เป็นอย่างดี
ความเปลี่ยนแปลงก็เป็นความเชื่อมั่นนะครับนะฮะของสมาชิกนะครับ เพราะว่าระบบสมัยเก่านะครับที่เราทำกับมือนะครับ หรือว่ายังไม่มีนวัตกรรมเข้ามาของกรมตรวจบัญชีนะครับ แต่ว่าพอกรมตรวจบัญชีเข้ามานะครับ สร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกนะครับ ส่วนของสหกรณ์นะครับ ประโยชน์ที่ทางสหกรณ์ได้รับนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของสหกรณ์นะครับ ช่วยสมาชิกนะครับ ลดค่าใช้จ่ายนะครับในการเดินทางนะครับ และสหกรณ์ก็มีผลประกอบการให้กับสมาชิกนะครับที่เพิ่มนะครับในแต่ละปีแต่ละปีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์กับสหกรณ์เป็นอย่างมาก
ก็สำหรับการใช้แอปนะคะ ก็จะทำให้เราสะดวกยิ่งขึ้น เราสามารถดูหุ้นได้ว่าเรามีหุ้นเท่าไหร่ แล้วก็ดูยอดเงินฝาก ยอดเงินกู้ แล้วก็ดูว่าเราค้ำประกันใครบ้าง รายการสินค้าก็ทำให้เราได้ดูว่าเราซื้อสินค้าอะไรไปบ้าง ในแต่ละวันนะคะค่ะ ก็ทำให้เราสะดวกยิ่งขึ้น ในการที่ว่าดูรายละเอียดในการเป็นสมาชิกของเราค่ะ